เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น เห็นไหมคะ ชุดแต่งจาก Ralliart สีดำสลับแดงแบบนี้มีให้รอบคันเลยค่ะ เรามีคู่มือเล่มทะเบียนให้ดูทุกคันเลย ชุดแต่ง Ralliart จากมิตซูแท้ๆนะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้น กระบะสี่ประตูเอาไว้ขับในตัวเมือง แต่ถ้าเกิดอยากได้ feel Rally นะคะ ต้องคันนี้เลย Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว GLX Double Cab ค่ะ ปี ยี่สิบเอ็ด ที่บอกเลยนะคะพี่ๆว่าคันนี้เนี่ยเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น เฉลี่ยใช้งานต่อปีนะคะ อยู่ที่ประมาณปีละ ห้าพัน กว่ากิโลค่ะพี่ๆ รถบ้านแท้ๆเลย และความพิเศษของเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่นั้นค่ะ เขามีชุดแต่ง Ralliart จาก Mitsubishi แท้ทั้งคันเลยค่ะพี่ๆ บอกเลยนะคะว่าชาวสาวกมิตซูเนี่ยไม่ควรพลาดเจ้าคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าคันนี้ก่อนเลยนะคะ เจ้า Mitsubishi คันนี้เนี่ยส่งตรงมาจากชะอำค่ะ เจ้าของเดิมเนี่ยเป็นชาวชะอำดูแลรักษารถดีมากๆค่ะ เห็นได้เลยนะคะว่าด้านหน้าของเขาเนี่ยไม่มีรอยชน ขีดข่วนหรือว่าชนหนักใดๆเลยนะคะ โคมไฟคู่หน้าของเขาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ โคมไฟใสกริบและด้านล่างค่ะ เห็นไหมคะ ชุดแต่งจาก Ralliart สีดำสลับแดงแบบนี้มีให้รอบคันเลยค่ะ ขยับเข้ามาสักนิดหนึ่งนะคะ ด้านข้างค่ะ ล้อของเขาจะเป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์สีดำเงาแบบนี้ขนาด สิบหก นิ้วค่ะ เสริมมาด้วยบังโคลนสีแดง Ralliart บอกเลยนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ ด้านข้างนะคะ คันนี้กระจกมองข้างสีดำเงามาพร้อมกับไฟเลี้ยวและพับเก็บไฟฟ้าด้วยค่ะ ขยับเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะคะ คันนี้ด้านบนหลังคานะคะ เป็นสีดำแล้วก็มาพร้อมกับเสาอากาศนะคะ ตรงนี้ค่ะพี่ๆจะเห็นได้เลยนะคะว่ามีสติกเกอร์จากบริษัท Good Inspection บอกแล้วค่ะว่ารถของเราเนี่ยผ่านการตรวจจากบริษัทญี่ปุ่น Good Inspection ที่มาตรวจให้ถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะคะ รับประกันเลยว่าไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมชนหนักไฟไหม้แน่นอน โครงสร้างเดิมทั้งคันค่ะ ด้านข้างนะคะพี่ๆเห็นได้เลยนะคะว่าจะมีสติกเกอร์สีแดงสลับดำและเทาแบบนี้เป็นชุดแต่งของ Ralliart นั่นเองค่ะ ชุดแต่งเดิมจากศูนย์แท้ๆเลยนะคะพี่ๆบอกได้เลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยชาว Mitsubishi แท้ๆต้องชอบนั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะขับสนุกขับนิ่มๆค่ะ ใช้งานในเมืองได้สบายเลยด้วย ด้านหลังนะคะแม็กไลเนอร์ถ้าเป็นมิตซูปกติเนี่ยเขาก็จะเป็นของ Mitsubishi ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เป็นตัว Ralliart แล้วค่ะพี่ๆแม็กไลเนอร์สวยๆเลยนะคะ แทบจะไม่มีรอยแตกหักหรือบรรทุกของหนักเลยด้วย บอกเลยนะคะว่าพี่ๆท่านใดที่อยากได้รถเนี่ยเอาไว้ใช้ขับขี่ในตัวเมืองและบรรทุกของได้แบบนี้หนูแนะนำค่ะ ออกรถกับเรานะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าพี่ๆจะทำงานอะไรนะคะ ถ้าเกิดมาที่เราเนี่ยได้รถกลับบ้านแน่นอนค่ะ ภายนอกสวยขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างดีกว่า
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
มาดูกันต่อในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ คันนี้ดูได้เลยนะคะว่าหน้าจอคันนี้เนี่ยเลขไมล์หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะคะ เลขไมล์แท้พี่ๆบอกเลยค่ะว่ารถของเราไม่มีกอไมล์แล้วก็ตัดต่อเลขไมล์แน่นอนนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้ค่ะ นี่เรามีคู่มือเล่มทะเบียนให้ดูทุกคันเลยสำหรับพี่ๆท่านใดที่เดินทางมาดูรถที่เรานะคะ สามารถขอดูเล่มทะเบียนแล้วก็คู่มือรถแต่ละคันได้ทุกคันเลยค่ะ คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาเข้าศูนย์ไปเมื่อระยะทาง หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโล ฉะนั้นแสดงว่าถ้าเราออกคันนี้ไปนะคะ สามารถเข้าศูนย์บริการเดิมได้ต่อแน่นอนค่ะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยสวยมากทั้งภายนอกและภายในเลย ในส่วนของด้านในนะคะ คอนโซลด้านหน้าสีดำสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆ ตรงนี้สามารถติดโทรศัพท์มือถือเอาไว้ได้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดเนี่ยที่ชอบติดโทรศัพท์มือถือไว้ตรงนี้หนูบอกเลยว่าสะดวกมากๆค่ะ ระบบความบันเทิงนะคะ คันนี้เขามีมาให้ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือว่าใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี นะคะพี่ๆ แล้วก็ตรงนี้สามารถเชื่อม ยู เอส บี ได้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะแอร์เป็นแบบ manual ซึ่งปรับได้โหระดับความแรงเนี่ยแอร์ทำงานแบบแรงมากและเย็นมากค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะพี่ๆ เบรกมืออยู่ตรงนี้ค่ะ มีช่องวางแก้วให้ด้วย สองตำแหน่งนะคะ พนักพิงตรงกลางนะคะ แล้วก็สามารถเก็บของได้เลยด้านในด้วย คันนี้นะคะเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าทั้งคัน สีดำสลับเทาสภาพใหม่มาก ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยขีดข่วนใด ๆ เลยค่ะพี่ๆ บอกเลยนะคะว่าออกรถกับเราเนี่ยได้รถสวยๆ คุณภาพดีๆกลับบ้านแน่นอนค่ะ และท่านใดนะคะที่สนใจเจ้าคันนี้เนี่ยเดี๋ยวหนูจะไปบอกราคาด้านหน้าค่ะ สำหรับน้อง Mitsubishi Triton ชุดแต่ง Ralliart คันนี้นะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ บอกเลยนะคะว่ารถสวยๆ แบบนี้ชุดแต่ง Ralliart จาก Mitsu แท้ๆนะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้น ใครที่สนใจนะคะ รีบๆเข้ามาจับจองได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่เพจบอยรถบ้านทุกๆช่องทางค่ะ หรือถ้าใครสะดวกนะคะ อยากดูน้องตัวเป็นๆเนี่ยสามารถเดินทางมาได้เลยค่ะ ที่สาขาเพชรบุรี ราชบุรี ชะอำและหัวหินค่ะ เรามีทีมงานคอยต้อนรับและดูแลพี่ๆทุกท่านอยู่นะคะ บอกเลยนะคะว่าที่บอยรถบ้านเนี่ยมีครบจบทุกรุ่นค่ะสำหรับวันนี้หนูและเจ้ามิตซูคันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ